ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุครับขออนุญาตตอนนี้ ในส่วนของพิธีตรงนี้ก็ให้ท่านนายกได้จุดธูปนะครับ แล้วก็ได้ปักธูปนะ แต่ตอนนี้ถือว่าการบอกกล่าวเทวดาได้เสร็จสิ้นนะครับ คุณตาไปนั่งเก้าอี้ไปเถอะ เรียบร้อยแล้วล่ะ ให้ท่านนายกได้ปักธูป เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวเชิญท่านรองปลัดด้วยนะครับ ได้ปักธูปถวายเครื่องบวงสรวงนะครับ
นางอยู่บ้านบ่
นะครับ
นางอยู่บ้านบ่ ไปแล้ว มันคงเที่ยงแล้วเตี้ย
แบ่งครับ
บ่ได้มาหับ บ่ได้มาส่ง
เชิญครับ หัวหน้าครับ เรียนเชิญครับ หัวหน้ากองคลังนะครับ เรียนเชิญครับ ได้ถวายเครื่องบวงสรวงนะครับ คุณพ่อผู้ใหญ่ศักดาครับ เชิญครับ ท่าน สท. เชิญครับ ตัวแทนคุณแม่หมู่ 13 ด้วยนะครับ เชิญครับ โอเคครับ เสร็จแล้วท่านนายกพร้อมด้วยทีมได้ปักธูปที่เครื่องบวงสรวงเรียบร้อยแล้วก็จะได้เริ่มในการ